รอบรั้วข่าวชาวไทยรัฐวิทยา ในวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบ บ้านชมภูพาน ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน และกีฬาประเพณีสี่ชุมชน โดยการนำของนายชาญณรงค์โพธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบ บ้านชมภูพาน ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชนทั้งสี่หมู่บ้าน ซึ่งได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารในศูนย์อำนวยการเครือข่ายภูพานทอง นำโดยนายบรรพตพิมพ์รส ประธานศูนย์อำนวยการเครือข่ายภูพานทอง คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสร้างค้อ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสร้างค้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชมภูพานเหนือ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน โดยได้รับเกียรติจากนายอัศวินศรีคำคลิบ นายอำเภอภูพาน เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน และกีฬาประเพณีสี่ชุมชน ภายในงานมีการแสดงในพิธีเปิดการแข่งขัน เป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบ บ้านชมภูพาน และการแสดงของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชมภูพานเหนือ และมีการจัดการแข่งขันกีฬาของนักเรียน พร้อมกับการแข่งขันกีฬาประเพณีสี่ชุมชน ทั้งสี่หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่สิบ บ้านชมภูพาน หมู่ที่สิบสี่ บ้านจัดสรร หมู่ที่สิบหก บ้านชมภูพานเหนือ และหมู่ที่ยี่สิบสอง บ้านชมภูพานกลาง มีการแข่งขันกีฬาประเภท ชักเขย่อ ฟุตบอล วอลเลย์บอลชาย และวอลเลย์บอลหญิง และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นพิธีมอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมกับปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน และกีฬาประเพณีสี่ชุมชน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมดนี้ รอบรั้วข่าวชาวไทยรัฐวิทยา สวัสดีค่ะ